สวัสดีครับ ก็วันนี้ครับอยู่กับรายการนะครับสาระดีหัวหินนะครับอยู่กับผมนะครับช่างโอคูปต้ายุทธยาหัวหินนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการดูแลรักษาโดรนหลังการใช้งานนะครับว่ามีจุดไหนนะครับที่จะควรดูแลบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ก็นะครับจุดแรกหลังการใช้งานเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเอ่อทำความสะอาดใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ เช็ดตามแขนนะครับ แล้วก็ตามใบเพื่อเช็ดคราบน้ำยานะครับ ที่เราฉีดมาแล้ว ถ้าในกรณีถ้าเราไม่เช็ดอ่ะมันก็จะเป็นเป็นคราบเหนียวๆอยู่ติดกับแขนนะครับ แล้วก็ตัวใบพัดเนาะอันนี้เราควรทำความสะอาดทุกครั้งนะครับ หลังจากการใช้งานนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ ถังถังฉีด หรือถังใส่สารเคมีนะครับ อ่าอันนี้ก็ล้างทุกครั้งนะครับ วิธีการล้างนะครับเบื้องต้นนะครับ ผมก็จะแนะนำให้ลูกค้านะครับ ใช้สไลด์ล้างจานเรา หรือเป็นผงซักฟอกอะไรก็ได้ครับ ใส่ละลายเข้าไปในถังนะครับ แล้วก็ให้ลูกค้านะครับสเปรย์ออกทางหัวฉีดตัวนี้นะครับ ถามว่านะครับจะใส่สไลด์หรือผงซักฟอกที่มีสารกันลื่นเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ ก็คือข้อดีของเขาก็คือไล่ไล่สารเคมีนะครับที่ที่ตกค้างอยู่ตามสายออกไปนะครับ รอบรอบต่อไปเนี่ยถ้าเราจะไปฉีดตัวยาอื่นอ่ะตัวยาเขาก็จะได้ไม่ไม่ทำการผสมกันประมาณนี้นะครับ ก็จะดูแลง่ายหน่อยนะครับ วิธีการทำความสะอาดตัวนี้นะครับก็คือใส่สไลด์เข้าไปนะครับ แล้วก็เปิดกรองด้านล่างใส่สายยางฉีดฉีดเข้าไปให้เต็ม เพื่อให้น้ำระบายออกทางข้างล่างนะครับ ส่วนในสายตรงนี้ก็คือจะสเปรย์ออกไปตั้งแต่ที่เราบอกตอนแรกไปเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำให้ลูกค้านะครับ ใช้สเปรย์ทำความสะอาดอิเล็กทรอนิกส์เป็นพวก cleaner ที่มีสารระเหย ที่แห้งเร็วนะครับใช้ใช้แปรงสีฟันแล้วก็ได้หรือแปรงทำความสะอาดอะไรก็ได้นะครับ ขัดตัวนี้ไปนะครับให้ให้สะอาดนะครับ กรณีถ้าเราไม่ได้ความทำความสะอาดหลังจากการใช้งาน มันจะเป็นตะกอนติดตาม แผง เซลล์นะครับ อันนี้จะทำให้ มีข้อเสียก็คือนะครับ ถ้าเราเสียบแบตไปแบตเตอรี่กับตัวโดรนอาจจะไม่เชื่อมต่อกัน หรือทางเดินไฟอาจจะเดินไม่สะดวก อันนี้มันจะเป็นในส่วนของการสกปรกของขั้วแบตเตอรี่ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการทำความสะอาดเรดาร์ครับ สามารถนะครับ ทำความสะอาดก่อนการใช้งานด้วย แล้วก็หลังการใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญของตัวโดรนเลยนะครับ ถ้ามีน้ำซึมอยู่ตามขอบตัวนี้ น้ำก็จะซึมลงไปใต้เรดาร์เนี่ยจะทำให้เรดาร์เกิดการช็อตนะครับ อันนี้ก็ทำให้เรดาร์เสียหายนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกล้องหน้าเนาะ ทำความสะอาดทั้งก่อนและหลังการใช้งานนะครับอ่าหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับ ข้อควรระมัดระวังครับในการในการใช้งานโดรนนะครับอ่าอันนี้ก็ทางทางตัวผมเนาะช่างเนาะก็จะแนะนำให้ลูกค้านะครับ เอ่อเวลาการใช้งานเนาะ ก็ห้ามปิดเรดาร์ตัวนี้นะครับ เพราะการปิดเรดาร์นะครับ มันจะมีข้อเสียหลายอย่าง สมมติถ้าโดรนเราไปใกล้ๆสิ่งกีดขวางเช่น อย่างเช่นนะครับ ต้นไม้หรือสายไฟนะครับ ถ้าในกรณีเราเปิดเรดาร์ โดรนก็จะไม่เข้าใกล้สิ่งกีดขวางนะครับก็เขาจะมีระยะการเข้าใกล้สิ่งกีดขวางเนี่ยประมาณสี่เมตรนะครับ และก็ ข้อเสียของเขาคือในการปิดเรดาร์เนี่ยถ้าเราใช้งานอยู่เนี่ยเขาจะมองไม่เห็นต้นไม้และสายไฟสัญญาณเรดาร์เนี่ยเขาจะไม่จับก็จะทำให้โดรนเกิดการการตกกันบ่อยครั้งเพราะเราลืมเปิดตัวนี้ก็จะแนะนำลูกค้าให้เปิดการใช้งานดีกว่าเนาะครับก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ที่ผมแนะนำไปก็จะเป็นการทำความสะอาดโดรนหลังการใช้งานนะครับแล้วก็ข้อควรระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้งานโดรนนะครับต่อจากนี้ไปนะครับจะมีสาระดีๆครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โดรนการเกษตรหรือผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับก็สามารถติดตามได้ที่เพจคูบูต้าอยุธยาห้วยหลีนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ